เจอขนาดนี้ที่แรกนะ ผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
เริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืมไม่ค่อยปวดแล้ว
มันมันไม่ปวดเลย
ค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
เอามือข่มจั่งซี้จั่งค่อยลุกได้
ปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดตามข้อ
อยากได้ดีบูนของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะเอ่อเห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะ ว่ามีหลาย ๆ เคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ แล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ ตัวบุ๊กขออนุญาตเรียกดีบูนสั้น ๆนะคะ ทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะ ที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน และวิธีการดูของแท้มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ การที่เราจะซื้อสินค้ากับใครสักคนนะคะ คนนั้นเขาจะต้องมีความรู้นะคะ แล้วก็ตัวสำนักงานใหญ่นะคะ มีการอบรมนะคะ ให้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ มีการอบรมนะคะ หลังจากที่จบการอบรมนะคะ ก็จะมีการเอ่อออกใบประกาศเขาเรียกว่าบัตร เอส เอ็ม นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ใครที่ผ่านการอบรมจะต้องมีบัตร เอส เอ็ม แบบนี้เพื่อเป็นการการันตีว่าจบหลักสูตรนะคะ ในการที่จะขายอาหารเสริมตัวดีบูนนะคะ แล้วตัวบุ๊กเองนะคะ ก็ผ่านคอร์สการอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็บุ๊กก็บรรยายสินค้าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มามากมายนะคะ ก็ทุกท่านชมจากภาพได้เลยนะคะ นี่เป็นนะคะส่วนหนึ่งนะคะที่บุ๊กได้รับเกียรตินะคะ ให้ไปบรรยายสินค้านะคะ ก็บรรยายให้กับนักธุรกิจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูนะคะ ก็มั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าบุ๊กนะคะ สั่งสินค้ากับบุ๊กนะคะ ยังไงก็ได้ของแท้ และบุ๊กก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วย สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่ไหนหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยและมีคำถามกันตลอดทุกครั้งที่โทรมาถามนะคะ สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรี ชื่อว่าตึกวานทองอ่านะคะ ทุกท่านเริ่มมั่นใจแล้วว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน แล้ววิธีการดูของแท้ล่ะ ดูยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ หากใครพลาดเนี่ยท่านอาจจะได้ของปลอมนะคะ หลายๆคนถามว่าเอ้ามีของปลอมด้วยใช่ไหม ตอบได้เลยว่ามีนะคะ วันนี้นะคะต้องดูให้จบคลิปนะคะ แล้วจะได้ทราบเลยว่าทุกท่านนะคะ ได้รับสินค้าของแท้แน่นอน ดูจากอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ต้องเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ จะมีรูปคนนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะที่รีวิวไปบางทีมันเป็นรูปคนอยู่แต่ณปัจจุบันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มีการเปลี่ยนรูปแบบซึ่งหน้ากล่องที่ทุกท่านได้ไปจะเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าทุกท่านได้รับตัวล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ ด่านแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าสินค้าของแท้ดูได้จากอะไรบ้าง ตัวนี้เลยค่ะ เรียกว่าบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้นะคะซูมมาหน่อยค่ะนะคะตัวนี้บาร์โค้ดนะคะสำคัญยังไงนะบาร์โค้ดตัวนี้นะคะจะสามารถเช็คกับทางบริษัทได้เลยนะคะว่าตัวแทนคนไหนนะคะที่เบิกสินค้าไปนะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะคะใครที่จะจัดจำหน่ายตัวแทนท่านไหนที่จะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนั่นต้องผ่านการรับรองจากทางบริษัทเวลาที่เรายิงเข้าไปปุ๊บนะคะรหัส ตัวแทนจะขึ้นทันทีถ้าไม่มีบอกได้เลยนะคะว่าท่านได้สินค้าของปลอมแน่นอนนะคะอันตรายมากๆนะคะอย่าลืมนะคะจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะของแท้ต้องมีบาร์โค้ดนะคะ อันดับต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมีอะไรบ้างหลายๆคนนะคะ สงสัยแล้วก็อยากแบบอยากได้คำตอบที่ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะมีอย.หรือเปล่านะคะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อเป็นอาหารเสริมที่ต้องทานเข้าสู่ร่างกายนะคะเราได้รับการรับรองมีอย.แน่นอนแล้วเราก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอย.จริงหรือเปล่านะคะอย.นะคะจะระบุไว้ที่ ด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะซื้ออะไรเข้าไปทานในร่างกายเนี่ยเราจะเป็นจะต้องดูวันหมดอายุนะคะคุณลูกค้าค่ะวันหมดอายุสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดเราซื้ออะไรไปแล้วแบบวันหมดอายุมันหมดอ่ะมันก็หมายความว่าสินค้า ไม่มีประโยชน์สินค้าไม่ดีใช่ไหมคะวันนี้บุ๊กจะบอกเลยอาหารเสริมดีบูนนะคะมีอายุเพียงแค่สองปีนะคะสองปีจะจริงไม่จริงยังไงนะคะเดี๋ยวตัวนี้มาการันตีให้เลยค่ะ สองปีนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าอยู่ได้สองปีตรงตามที่บุ๊กพูดไหมนะคะแล้วก็ต้องดูนะคะวันเดือนปีที่ผลิตนะคะอย่างตัวดีบูนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะซูมมาเลยนะคะ ล็อตนี้นะคะจะผลิตวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีพศสองพันยี่สิบนะคะยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบแล้วอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะ มีอายุได้อยู่แค่สองปีสองปีนั่นหมายความว่านะคะอีกสองปีข้างหน้าจะต้องหมดอายุวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะคะสินค้าดีบูนนะคะก็จะหมดอายุแล้วแล้วมาดูกันนะคะว่าตรงไหมนะคะ นะคะนี่เลยนะคะควรบริโภคก่อนวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปี สองพันยี่สิบสองตรงนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าของเรานะคะมีวันเดือนปีที่ผลิตและระบุชัดเจนว่าอยู่ได้สองปีฉะนั้นนะคะใครที่ซื้อไปแล้วก็ดูตัวนี้ด้วยเนาะนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะจะตามที่พวกสังเกตเลยหนึ่งเลยมีบาร์โค้ดนะคะสองมีอย.นะคะสามวันเดือนปีปีที่ผลิตนะคะแล้วก็สุดท้าย ค่ะและอีกจุดหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็นะคะจะเป็นป้ายกลมๆตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะเรียกว่าป้ายโฮโลแกรมที่ระบุนะคะชื่อบริษัทก็คือบริษัท D Network Worldwide นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนะคะตัวนี้แล้วก็นะคะอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ กล่องที่ออกไปจากสำนักงานใหญ่ที่ออกไปจากบุ๊กไปนะคะจะต้องเป็นกล่องที่มีกระดาษพลาสติกซีลอย่างแน่นหนาคือซีลแน่นเลยนะคะสังเกตนะคะเวลาที่เคอรี่หรือว่าเจ้าที่ไปส่งนะหรือว่าเราแกะออกมานะคะถ้าเกิดมีการแกะแบบตัวพลาสติกออกเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รับสินค้าของแท้แล้วนะเพราะว่าของแท้ต้องซีลอย่างแน่นหนาเป็นยังไงกันบ้างคะเรามีความรู้แล้วนะคะที่จะก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้าอะไรเราก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะวันนี้บุ๊กก็มาไขข้อข้องใจนะคะว่าอยากได้ดีบูนของแท้ต้องดูอะไรบ้างนะคะและวันนี้นะคะตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี้ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุ๊กลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะ ค่ะ ก็นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะทำสื่อไว้ในช่อง YouTube นะคะสำหรับท่านนะคะที่สนใจที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าดีบูนคุณปุ๊กนะคะก็จะขึ้นข้อมูลของบุ๊กเลยนะคะก็จะมีเคสต่างๆนะคะที่บุ๊กลงพื้นที่จริงนะคะทำคลิปไว้อย่างมากมายแล้วก็นะคะเป็นการการการันตียืนยันด้วยว่ามีการเบิกของจริงจากทางสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่จริงทำคลิปแม้กระทั่งนะคะ การไปสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะก็จะมีการทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่บุ๊กขายอยู่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่บุ๊กออกสื่อไปอ่ะเออมัน real time จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงอะค่ะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าพวกส่วนใหญ่พวกก็ถามเลยว่า ปุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซอง ทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามีห้าซอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีห้าซองจริงๆหรือเปล่านะคะ อย่างที่ปุ๊กได้แจ้งนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะ เนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะ มีห้าซองจริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สดๆเลยนะคะ ห้าซองนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมีห้าซองนะคะ แล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะ นี่นะคะ ด้านในมีห้าซอง แล้วก็มีสารกันชื้นนะคะ ทุกกล่องต้องมีสารกันชื้น แล้วด้านในนะคะ ก็มีดีบูนผงห้าซองแบบนี้นะคะห้าซองนะคะ แล้วก็ในหนึ่งซองนะคะ ก็หลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะ หนึ่งซองมีหกกรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะ ทานน้อยเห็นผลไว ลูกค้าหลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ หนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอ ทานได้แค่ห้าวันนะคะ ปุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไว ลูกค้าประทับใจมาก ทานน้อยเห็นผลไว อันนี้ confirm นะคะ เดี๋ยวนะคะ เรามาดูวิธีการชงนะ ชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะ มันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะ ฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะ เทหมดซองเลยนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ ของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ อ่า เทลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคน ละลายง่ายมากๆค่ะ ไม่นานนะคะ เพราะว่าเป็นผงที่ละเอียดสุดๆเลยนะคะ เราก็คนนะคะ จะดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะ ก็ทานด้วยนะคะ เวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะ ก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกัน มุกก็ทานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปีแล้วตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ